หวานแหวว ดอท คอม รับดูแล Facebook Fanpage แบบรายเดือน คุณกำลังมองหาคนดูแล Facebook Fanpage ของคุณอยู่หรือเปล่าคะ มาใช้บริการกับ Vanvaew ดอท คอม รับรองไม่ผิดหวัง เรารับดูแลแบบครบจบในที่เดียว ราคาประหยัดสบายกระเป๋า Facebook Fanpage นั้นมีความสำคัญและมีประโยชน์เป็นอย่างมาก ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ตัวบุคคล กิจกรรม หรือแม้แต่ธุรกิจให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างตัวของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ จะดีกว่าไหม หากมีคนมาช่วยดูแล Facebook Fanpage ของคุณ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า และสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลด้วยตัวเอง เราดูแลเสมือนเป็นครอบครัวของเรา หมดกังวลเรื่องทิ้งเพจ ให้เราช่วยดูแลสิคะ เราดูแลในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ รูปภาพ และส่วนของวิดีโอ โพสต์ทุกวัน ไม่ปล่อยทิ้งร้าง โดยทีมงานคุณภาพที่รองรับบริการต่างๆ แบบครบจบในที่เดียว ยกเว้นในเรื่องของโฆษณา โปรโมทโพสต์ที่ต้องเสียค่าบริการ ในส่วนนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ อัตราค่าบริการของเรามีให้เลือกสองแพ็กเกจด้วยกัน หนึ่ง โพสต์ สิบห้า วันต่อเดือน หรือแบบวันเว้นวัน ในราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สอง โพสต์ทุกวันเป็นเวลา สามสิบ วันต่อเดือน ในราคา สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่ง สอง แพ็กเกจจะได้รับส่วนของคอนเทนต์สาระดีๆ รูปภาพที่ออกแบบใหม่ หรือรูปภาพที่ถูกลิขสิทธิ์ รวมถึงวิดีโอเกี่ยวกับสินค้าและบริการของแฟนเพจคุณ แถมฟรี ปรับแต่ง About Facebook Fanpage ตามหลักการ เอส อี โอ พิเศษ สั่งทำ สาม เดือน ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ หากสนใจใช้บริการกับเรา สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท Vanvaew Content หรือเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่เว็บไซต์ หวานแหวว ดอท คอม เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการทุกวัน คิดถึงงานเขียนบทความคุณภาพต้องที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หวานแหวว ดอท คอม เท่านั้น